12 เมษายนนี้เป็นวันเปลี่ยนผ่านครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นวันแรง เป็นวันพระใหญ่ เป็นวันย้ายจุลศักราช ให้ทุกคนแก้กรรมเสริมชีวิตให้ดีขึ้น ควรทำบุญวันนี้และก่อนจะเริ่มทำสิ่งต่างๆ ให้ทุกๆคนขอขมากรรมบิดามารดา รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ ทำบุญต่างๆ จะเป็นวันที่แรงที่สุด ได้ผลดีที่สุด วันนี้จึงเป็นวันมหามงคลควรแก่การทำทุกสิ่ง ให้ชีวิตดีขึ้น เปิดดวงมหาเศรษฐีให้กับตัวเอง ทำให้ชีวิตเป็นขาขึ้น ถ้าหากว่าใครได้เห็นคลิปนี้ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตลอดระยะเวลา ฤกษ์นี้วันนี้เป็นวันดีที่สุด คือวันที่ 12 เมษายน 2568 เวลา 18.18 ณ วัดศรีมงคล บ้านหินกลิ้ง จะทำพิธีขอขมากรรม สวดพระคาถาเงินล้าน คาถาเรียกทรัพย์ เป็นการเปิดโชคเปิดลาภ เปิดบุญเปิดบารมี เปิดดวงชะตามหาเศรษฐี รวมถึงพาขอพรพระแม่ธรณีผู้เป็นพยานแห่งบุญของพวกเราจะได้มีพลังแล้วแรงอธิษฐานจะได้สำเร็จโดยเร็ววัน